สืบเนื่องจากการสู้รบระหว่างยูเครนรัสเซียที่ยืดเยื้อมานานถึง ห้า เดือน แน่นอนว่าทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการสู้รบย่อมลดน้อยลงตามเวลา ถึงแม้จะมีการระดมจากชาติตะวันตกเพื่อช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนว่ายิ่งส่งเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งไม่พอ เพราะถูกทางกองทัพรัสเซียถล่มอาวุธราบคาบ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น กรณีที่สหรัฐได้ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือฮาพูนบนเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือยูเครนจำนวนสองลำ จากนั้นได้มีการเอาเรือไปจอดไว้แถวท่าเรือใกล้สถานีสูบน้ำห่างจากท่าเรือและไซโลเก็บธัญพืชราวหนึ่งกิโลเมตร เพื่อหลบสายตารัสเซีย แต่ในกองทัพยูเครนเองมีไส้ศึกส่งข้อมูลให้รัสเซีย แล้วใช้อากาศยานโดรนบินมาสอดแนมยืนยัน จากนั้นรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์จากเรือรบในทะเลดำมาลงที่เรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือยูเครน ที่เพิ่งติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือฮาพูนไปหมาดๆล่าสุดคิริล บูดานอฟ หัวหน้าข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมยูเครนระบุว่าเคียฟมองว่าเครื่องยิงจรวดหลายลูกที่ผลิตในสหรัฐเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับระบบขีปนาวุธโตสกาที่ถูกทำลายในยุคโซเวียต ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับวอชิงตันโพสต์ บูดานอฟได้ชี้ให้เห็นว่าปัจจุบันโตสกายูยังคงเป็นระบบพิสัยไกลที่สุดในคลังแสงของกองทัพยูเครน อย่างไรก็ตามยอมรับว่าปัจจุบันอาวุธเหล่านั้นเหลือน้อยมาก หลังจากต่อสู้กับรัสเซียมานานถึง ห้า เดือน โตสกายูเป็นระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธี ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันบรรจุขีปนาวุธและมีพิสัยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามรายงานของกองทัพรัสเซีย เคียฟนั้นมีเครื่องยิงโตสกายูประมาณ สี่สิบ เครื่อง ในช่วงเริ่มต้นของความขัดแย้งกับมอสโก แต่ตอนนี้กองกำลังของยูเครนนั้นมีไฮส์มาซึ่งส่งให้เคียฟโดยชาวอเมริกัน และเราจะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองได้กล่าว และที่ผ่านมาเคียฟได้รับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเคลื่อนที่สูงจำนวน สิบหก เครื่องจากวอชิงตัน ไฮส์มาที่มีประสิทธิภาพการทำลายล้างระยะทาง แปดสิบห้า กิโลเมตร และระบบนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบก เพื่อทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร แต่ขณะนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายบริหารของไบเดนไม่เต็มใจที่จะจัดหาระบบการยิงให้กับกองทัพยูเครน เนื่องจากความกังวลว่าพวกเขานั้นจะถูกไปใช้โจมตีดินแดนรัสเซีย และทำให้ความขัดแย้งนั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น